เงินเขาก็มาเก็บตอนนี้คันที่ว่ายอดวิวมันมีเฉพาะมันด่าแม่นั่นแหละกับบ่แม่นแต่คิดว่าบ่าวเพชรมียอดวิวแตด่าแม่กลับไปเบิ้งคลิปบ่าวเพชรกินตำหุ่งแปดสิบเมตรล้านวิวเด้อเห็นว่าอะไรแล้วก็อีกแสนวิวก็หลายอืมนี่แหละขอบคุณพี่น้องที่ยังเบิ้งให้อ่าพี่น้องก็ต้องแล้วก็บ่าวเพชรในคลิปมาสามปีเพิ่งมาเกิดเรื่องเพิ่งมามีด่ามามากับปีกว่าๆแล้วสองปีที่เราทำมาน่ะอ่าจะไม่คิดว่ามันได้เงินมาเลยเหรอทำไมถึงมองว่าเป็นการมาด่าแม่เราได้เงิน
อืม เออ ในจากอันนั้นไม่ได้ด่าใครเลย
เออ แล้วก็ด่าแม่ภายในปีหนึ่งนี้ทำกี่คลิป อย่างมากน้องมนพูดเรื่องเกี่ยวกับแม่ไม่เกินสิบคลิป ได้ไหมแม่
ใช่ประมาณนั้นแหละ
เออ
สิบคลิป
ไม่เกินสิบห้าคลิปที่พูดเรื่องแม่นะ หรือว่าถ้าใครมีใครดูดไว้เอาออกมาเปิดก็ได้
เอามาให้หมด
เอามาให้หมดเลยว่ามีกี่คลิป
อืม
ถ้ามีใครดูดไว้นะ ถ้ามีหลักฐานว่าน้องมนด่าแม่เอาเงินมาทำบ้าน
ด่าแล้วด่าแบบไหนล่ะมีมึงมีกูป่ะล่ะ
เออคำว่าด่ากับคำว่าขี้แกงมันเป็นยังไง อ่าเอาเอาออกมาเบิ้ง
เออ
น้องมนพูดให้แม่ไม่เกินสิบห้าคลิปบ่าวเพชรเป็นคนอัพโหลด
อืม
แล้วสิบห้าคลิปมันจะได้เงินเป็นแสนเป็นล้านมาทำบ้านเลยเลยพี่น้อง
อืม
อ่าแล้วคลิปที่เราทำมา เอฟ ซี เก่าตั้งแต่สามสี่ปี มันจะไม่มีเงินเลยเหรออ่าคลิปล้านวิวคลิปแสนวิวหลายๆคลิปมันจะไม่เป็นเงินเลยเหรอนั่นแหละคลิปที่บ่าวเพชรเก็บเงินมาสร้างบ้าน ก็คือคลิปตำบักฮงแปดสิบเมตรคลิปนั้นแหละที่ทำให้สาวลาวบอกอีสานได้สร้างบ้าน นั่นแหละคือคลิปสร้างบ้านพี่น้องเลยจะบอกให้
นั่นแหละคลิปที่ได้เงินแสนอ่ะ
อืม ใช่นั่นแหละคลิปที่ได้เงินแสนนะคลิปเปลี่ยนชีวิตอ่าคลิปหลายๆคลิปแสนแล้วก็คลิปหลายๆแสนของบ่าวเพชรนะคลิปพูดให้แม่ไม่เกินสิบห้าคลิปถ้าบ่าวเพชรจำได้นะนั่นเลยที่ว่าด่าแม่มาสร้างบ้านคุณลองคุณลองคิดดูดีๆนะคนที่คิดลบนะ
อืม
คิดเชื่อคำบ่าวเพชรเอาไปคิดดูมันจะได้เงินสักกี่บาทเชียวอ่าแต่บ่าวเพชรอยากให้